สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาชมบอนสีสวยๆนะคะ ในเมืองบุรีรัมย์มารับชมเลยค่ะ ศรีบุรีรัมย์กระถางใหญ่นี่เนาะ1,000 บาทบ่ งามของเขาอยู่ กระถางเล็กนี่กระถางเล็ก
350
350จ้า
อันจะว่ามันแข็งแรงไปจะว่า350
มันก็บ่ทันได้กัดสีเด้
บอก
คันเอากับพุ่นแล้ว1,000
แล้วก็ยังว่าข่อยเบิ่งบ่เป็นมันยังไม่
คันจังสิไปเจ้ารอดแน่นอน
บอก มันก็เป็นพันคุณเว้ยเนาะเห็น
เอากับพันก็เพิ่มอีกใครจะไปเซา มัน400 400 3บ่ใหญ่จักเที่ยอันนี้มันใหญ่
อันนี้ก็เป็น
อันนี้พันหมดเลยบ่สามกระถางนี่
จ้าอันนี้มันพอกันนะจ้าฟอร์มน่ะ
มีหัวหรือบ้างนี่กัดสีเหรอมีไหม หรือเราเอาหัวออกไปแล้ว
น่าจะน้อยอะค่ะแต่ว่าพานะพาชิ้นใหญ่อยู่
อ๋อหัวเล็ก อ๋อเราผ่ามาปลูกแล้วก็มันก็โตตลอด
พาจ้ะ ใช่ใช่ แต่ปกติก็พาชิ้นใหญ่อยู่เพราะว่านุกลัวมันไม่งอก
เออ นี่มันกัดสีแล้วนะมันน่าจะมีหัวลงหัวแล้วถ้ามันกัดสีอ่ะ แต่ว่าอาจจะหัวยังไม่ใหญ่เนาะ อันนี้เพชร เอ้ยหงอยู่บ่
อันนี้หงเหินจ้ะ
หงเหินต้นเท่าไรล่ะนี่หงเหิน
หงเหิน250
250เนาะ อันนี้นก
นก
ใช่ไหม
ใช่นก
นกสุดแสวง
นกสุดแสวงนี่ม่วงมงคล
โอ้ยต้นเท่าไหร่ม่วงมงคล
ม่วงมงคล290
อันนี้นี่เนี่ยหลายต้นอยู่ตัวนี่
เหลือสองกระถางแค่นี้แหละค่ะม่วง
อ๋อ
เมื่อเช้าลูกค้าก็มาเอาไป
โอเคอ่ะ
จบแล้วค่ะ
จ้ะ นี่ก็ราคาโอเคเยอะราคาจับต้องได้นี่250โอเคนี่จะบ่เอาบ่ม่วงมงคลสวยเด้ ข่อยมีต้นหนึ่งอยู่บ้านนี่250บ่
29
อ๋อ 29
25 ก็ได้ค่ะพี่เดียว
นี่ไงสองต้นนี่
เมื่อวานก็มาเอานี่แล้วไง
ม่วงมงคลม่วงมงคลนี่มัน
เผื่ออยากได้อีกอันนี้มันสวยเด้สีสวย
สวยมันแป๊บเดียวมันเลี้ยงแป๊บเดียวในต้นอ้วนๆเนี่ยเห็นบ่
ใช่ใช่ต้นอ้วนอวบ
เนี่ย มันเลี้ยงง่ายอยู่เด้
อันนี้คืออะไรคะงั้นน่ะ
ม่วงมงคล ไก่
ไก่
ไก่แก้วตัวงาม
ใช่ใช่
บ้านข่อยมีแล้ว
ดูได้จ้าเข้ามาดูได้จ้า อันนี้อะไรไปเรียวๆนี่ สุกุมาบอก
ไม่แน่ใจมันคล้ายๆกันหลายตัวเด้
สุกุมาน่ะเคยถามเมื่อวานเนาะ
อ๋อบ่ ใช่เหรอมั้ง เลมอนลายบ่นี่
นะ
เลมอนลายบ่เนี่ยบ่แน่ใจ เพชรเจ็ดสี
โพเจ็ดสี
โอ้เพโพเจ็ดสีต้นเท่าใดล่ะนี่
อันนี้2,500ค่ะ แล้วมันก็จะมีต้นเล็กต้นละ 350
2,500 อุ้ย สวยเนาะ โอ้โพเจ็ดสี3,500เนาะต้นใหญ่ ไหนต้นเล็กเขา
ต้นเล็กโอ้มันจะอยู่ทางหลังพี่
เดี๋ยวไปถ่ายต้นเล็กให้ต้นเล็กจะมี350อันนี้ต้น
คุณต้นเล็กที่ย่างเข้าไปนี่เห็นไหมบ่น้อยดอกในกระถางซ้ำนี่ละแต่มันงามบ่หลายซ้ำนี่
อัน นี้ต้น เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ต้นเล็กเขา 350ก็ไม่เล็กนะนี่เป็นสีแล้วนี่ กระถางละ 350 โพเจ็ดสีใช่มันมีเจ็ดสีนี่
นี่บอก โพเจ็ดสี อ๋อ
แต่ว่ามันยังไม่ออกสีสีขาวสีเขียว
มีสีอะไรบ้างอะที่ว่าโพเจ็ดสี
เจ็ดสีเลยสีแดงสีส้มมีหมดอะเจ็ดสีอะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เห็นอยู่นี่สามสีสีน้ำตาลสีเขียว
อันนี้ อย่างนี้ถือว่าต้นใหญ่แล้วใช่ไหม
อันนี้เขาบอกว่าต้นเล็ก350
อ๋อต้นเล็กบอก
ต้นใหญ่อยู่นู้น3,000 กว่าบาท
นี่
ใช่
อ๋อ
สวยนะถ้าเข้าไปอยู่เดี่ยวๆถ้ามันมีสีเห็นไหม มันฮาร์ปขาวเขียว
อ๋ออย่างนั้นบอก
นั่นแหละนี่กระถางแล้วเขาบอกว่า350
ไม่ใช่พี่ที่พี่เคยถ่ายที่อื่นที่บ้านไม่ที่
ใช่แต่ของเจ้าใบไม่เหลือแล้วไงตอนนั้นตัวหนอนกิน
อ๋อตอนนั้นมันที่บ้าน มัน
แต่ตอนนี้เขาใบสวยอยู่เดี๋ยวหนึ่งดูเด้อ
อืมอันนี้ก็มีรอยหนอนกิน หนอนกินทุกใช้หนอนชอบเนาะ
แต่สีสวยด้วยนี่
อืม
เห็นไหม
นู่นต้น
ฮาร์ปนะเห็นไหม
ไกล
อุ้ยสวย350เจ้าของร้านบอกว่า350ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะอย่าลืมนะคะคราวหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ